สวัสดีครับผม ในคลิปนี้ออกไปทำงานครับห้าสามหนึ่งศูนย์ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณเที่ยงครับ โรงงานสวยๆหน่อย <laughs> นะครับเพิ่งเฮ็ดงานเพิ่งเฮ็ดธุระอิหยังของเจ้าของ หลายอย่างนะครับผมเพิ่งจะแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลูกอ้อย นะ ขึ้นน้ำใช้อ้อยนะครับผม งานรถคีบเนี่ยก็จอดครับเมื่อเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะไปอ่า ไปดันดินนะครับผมดันดินอยู่หน้านะครับผมผมให้แมคโครนะครับขั้นของพ่อเนี่ยไปจกดินไว้นะครับผม อ่ามันเป็นโน่นเชียงหน้าครับเอาไปถมให้หน้าที่มันต่ำกว่ามูนะครับผม เดี๋ยวหน้างานเดี๋ยวไปเบิ้งพร้อมกันครับว่ามันจะเป็นแปลงใดมั่งใดนะครับผม นะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวหาสามหนึ่งศูนย์ออกไปครับ รอบเช้านี่ก็ข้าไปธุระนะครับผมไปตลาด นะครับผม หลายอย่างเพิ่งจะมีเวลาครับสูบน้ำกันอยู่แล้วเมื่อวานครับ นะครับผมเมื่อนี้ก็ว่าจะไปไถนะครับผมไถเตรียมดินไว้ถ้าปลูกอ้อยนี่แหละครับผม นะแปลงที่ผมไปปลูกไว้สามสี่ไร่ อ่าปีกายนะครับผม นะครับไอ้ทิศเมฆเข้ากับ สบายเลยครับนอนเล่นอยู่ใต้ ต้นขนุนนะครับผม เนี่ยไปทิศเฮา <laughs> นะครับผมงานรถเชียบนี่ก็ช่วงยามเว้นนี่ก็ว่างครับเพราะว่า สองสามเจ้าเพิ่งก็หยุดพร้อมกันนะครับผมโรงงานก็หยุดคนงานตัดอ้อย ก็หยุดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วรถชีพเขาก็เลยว่างนะครับผมแต่ว่างานชีพเนี่ยเป็นรอบแรกครับประมาณสามสี่คันนี่แหละนะครับผม นะ รอบเช้าไปคีบมาแล้วสองสามคันนะครับผมแต่ว่ารอบเที่ยงเนี่ยได้จอดนะครับผมถือว่าผิดปกติครับมื้อนี่
ครับครับ
<laughs> เพราะว่าทุกๆมื้อนี่ออกงาน เช้าจนค่ำเลยนะครับผมไม่ได้ดับเครื่องเลย มื้อนี้ทิศเมฆเข้ากับฟรีงานครับสบายไปเลย นะครับผม พักผ่อนครับมือพักผ่อน
ครับ
แต่ว่าผมคือบ่ได้พักนะไม่ทิศเมฆเขาดอกนะครับเดี๋ยวไปไถ ไถไถหน้าคือเก่าครับ
ไป ไปเลย
เออ
ไปนี่ไปคือพ่อมึงละไปไป
<laughs> ไม่เตะเกียร์ผ่านเรียนเด่น
ไปเลย
<laughs>
ไปครับไปให้ให้
นี่ไฮด้วยนะโอ้ลูกไส้ครับน้องบอส มีแววตั้งแต่เล็กเลยนะบื้นๆไป
ไปให้
ไปน้ำพ่อก็ได้มันยังแดด ไว้ให้ขี่รถกระบะไปครับ
มามา มาบัดนี้มา
เอาลงไป
มา
เดี๋ยวไปนั่งรถกระบะไปน้ำแม่บ้านครับเดี๋ยวผมไปขับรถไถออกไปเพราะว่ามันฮ้อนครับเบื้องหลังคา
มาแล้ว
มันแตกมันเบิดล่ะนะครับผม บอเอาไหมอ่ะเนี่ย เออมาเออโอเค ไปครับผมเดี๋ยวออกเดินทางไป กลัด แปลงหน้านะครับผมเดี๋ยวเบื้องหน้างานน้ำกันครับ อันนี้ก็ว่าจะเติมน้ำมันไปพันหนึ่งครับ ใส่หางสามครับของไข่เฮงหลี น้องบัดบ๊ายบาย <laughs> ไปครับ ผมว่านี่ก็ซ่อมครับรถชีพ ครับเฮ็ดเบรกครับทางหนึ่ง เบิดเงินเกือบพ่อหมื่นครับ เฮ็ดกระบอกชีพตัวกำพร้อมนะผมเปลี่ยน ลูกยาง โอลิงครับ หายละตอนนี้ ชีพเจ้าคุณปู่เฮากับ สภาพเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันยาวๆครับผม หลังจากที่วันไทยคลิปมา สี่มือหามือนะครับผมเพราะว่าค่าสูบน้ำใส่อ้อยอยู่ นะครับผม ที่ผมลงคลิปไปมือสองมือที่ผ่านมาก็เป็นคลิปเก่าๆก่อนหน้านี้นะผมหลายมือแล้วตั้งแต่ช่วงปีใหม่พุ่นนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เพิ่งได้จับใจ เป็นคลิปแรกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดต ไปเรื่อยครับ งานปลูกอ้อยกันแล้วไปแล้วครับสองหม่อง สองหม่องนี่ก็ ประมาณสิบสามสิบสี่ไร่นะครับผม เหลืออีกแปลงหนึ่งไปปลูกเพิ่มประมาณหกไร่ครับ ปีนี้ก็เป็น แปลงอ้อยนะครับผมแปลงอ้อยปลูกไม้ก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับผม ปลูกปีเดียวยี่สิบกว่าไร่ครับ ไปโอเคครับเราพอกันอยู่หน้างานนะครับผม เจอกันอยู่ตรงไฮตรงหน้าครับเดี๋ยวไปเจองานดันดิน นะครับผม โอเคครับมาฮอดพิกัดแปลงที่จะทำการไถการดันแล้วนะครับผม นี่ครับ ฮะ
ไอ้นางสิล่ะ
ว่า
วุ่นวุ่นปะปะ
<laughs> เอ้ยลูกไส้กับมานะครับกำลังหัดเว้าครับผม เนี่ยน้องบอดกับมา แม่นาง ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ ปะ
ว่าเถียงเราอยู่ได้เยอะล่ะตามต้นมะขามออก ปะใส่ หอนมัน
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่าหน้างานคักๆนะครับผม อันนี้แต่ก่อนหน้านี้เป็นโน่นเถียงแบบนี้ครับโน่นเถียงหน้านะครับผม เนื้อที่อยู่นี่อยู่ในใบนะครับผม เก่าไร อ่าสองงานนะครับผมเก่าไรสองงาน นะ ผมปลูกอ้อยไปประมาณสามไร่นะครับผมนอกนั้นก็เหลือนะครับผมเหลือก็อยู่ประมาณ อ่าหกไร่นะครับผม หกไร่สองงาน นะครับ นี่ก็พื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นโน่นเสียนะครับผมไม่ได้ใส่ประโยชน์อหย่างนะครับผมก็เลย ให้พ่อนะครับเอาแมคโครมาจกออกนะครับผม เราให้ตัวนี้นี่มันต่ำกว่าหมู่ครับ แต่ก่อนหน้านี้ให้นี่เป็นน้องสานะครับผม นะก็เลยตัดสินใจ จกโน่นเถียงหน้านะครับผมเอาลงไปถม นะครับบอกว่าต่ำโน่นนี่ก็ต้นไม้หลายๆต้นพ่อเราก็ได้จกออกนะครับผม นี่ก็มีบ่อบาดาลนะครับอยู่นี่ นะครับ แผนที่จะเฮ็ดนะครับผมก็คือจะปลูกอ้อยทั้งเบิดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะโน่นนี่ไว้ครับก่อนนี่ประมาณงานหนึ่งนะครับผมถ้าปลูกเต็มนี่ก็จะประมาณเก้าไร่หนึ่งงานนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ้อยครับอ้อยที่ผมปลูกไว้ปีกไก่นะครับผมปลูกปลูกลาลานะครับผมช่วง เดือนมีนานะครับ นี่ครับ ที่ผมเอ่อปลูกขยาย พันธุ์อ้อยไปนะครับผมสองแปลง นะครับเก่าอ้อยจากนี้แหละครับไปปลูก นี่ครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย อ่ะ ยังว่าท่านในเครื่องอยู่ครับตัดเจาะไปปลูกนะครับผมอันนี้ก็จะเฮ็ดพันธุ์ ทั้งเบิดเลยนะครับผม นี่ตัวนี้เอาไม้ลงเดี๋ยวเคลียร์ไม้ออกนะครับผมเคลียร์ก่อไผ่ออกแล้วก็เอาดินตัวนี้ลงไปถมอ่าหมองมันต่ำนะครับผมแล้วก็เอาฟางพุ่น ลงมาถมหมองมันต่ำนะครับผมน่าจะอยู่นี่หลายมือดอกนะครับผม น่าจะเบิดน้ำมันหลายบาทอยู่ <laughs> นะครับเอาเอารถแมคโครมาจกครับสามชั่วโมงนะครับผม เอารถเถ้าแก่มาจก หกพันครับเถ้าแก่เอาน้ำชั่วโมงสองพันครับ พอเราก็ จงต้นบกม่วงมันไว้ต้นหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับแต่ก่อนหน้านี้ก็จะ เป็นให้หน้าครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะโละอ่าขั้นแท่นะครับผมสองขั้นใหญ่ๆนี่ออก นะ คือเฮ็ดให้มันหาบนะครับผมให้มันกลมกลืนกันนะครับ เราปลูกไว้กันทั้งเบิดเลยนะครับผม เพราะว่าเฮ็ดหน้ามันกับบ่ได้เข้านะครับมันเป็นหน้าโคกนะครับผม ก็ ประมาณเก้าไร่งานครับเก้าไร่กับอีกหนึ่งงานนะครับผมถ้าปลูกอ้อยเต็มเบิดนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งหน้างานครับไว้เฮ็ดหยังแหน่ นะครับผม ก็ให้พ่อเราขุดสระอ่าน้อยไว้สระหนึ่งนะครับผมติดหนทางนะครับเพื่อจะ กักเก็บน้ำนะครับเวลาเฮามาฉีดยาฆ่าหญ้าอ้อยนะครับผม นะก็จะได้เอาน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับผมมาฉีดพอได้ผสมยาครับ ต้นไม้เก่าลงสองต้นนะครับ ต้นหนึ่งก็อยู่กลางป่าอ้อย ต้นหนึ่งก็อยู่นี่ครับเนี่ย แปลนไปแล้วครับ เหลือแต่ต้นหกม่วงมันครับอยู่นี่ นะเสียดายครับ กลัวจะใหญ่กลัวจะเป็นหมากให้ได้กินครับก็เลยจงไว้นะครับผม จริงแล้วมันมีสามต้นครับอยู่นี่ เรียงกันนะครับผมจกออกสอง เนี่ยต้นกอก ต้นบักข้อครับ ต้นไผ่ ต้นคูนครับ ต้นมะขามนี่จงไว้ครับผมเนี่ย ต้นมะขามนี่จงไว้ พันอ้อยอยู่นี่ก็จะตัดมาปลูกตรงนี้แหละนะครับผม น่าจะเหลืออีกดอกนะ เพราะว่าถ้าปลูกเพิ่มอยู่นี่ก็ ประมาณ หกไร่นะครับผมหกไร่ก็เบิดอ้อยประมาณเจ็ดตันแปดตันนะครับ เพราะว่าอ้อยผมมันบ่ยาวปานใดนะครับผม เจ็ดตันแปดตันก็น่าจะเกาะนี่ก็น่าจะพอดอกนะครับผม ถ้า พันอ้อยเหลือนะครับผมก็จะจงไว้นะครับคเทีย ละละนะครับผมเดือนกุมภามีนานะครับผมเทียมี พื้นที่หมองปลูกอีก นะเฮาก็ยังบ่ได้ไปซื้อพันธุ์ครับ เดี๋ยวจงไว้ ปลูกนะครับผม ที่แรกก็ว่าจะขายสดเบิดนะครับ กับเบิ่งหลายๆอย่างนะครับผม กับว่าพากันเศร้าเฮ็ดอ้อยไปนะครับช่วงนึง <laughs> อันนี้ก็ว่าจะกลับมาปลูกอีกครับนี่พอเราคุ้นดินขึ้นไว้ครับ ไว้ถ้าดันลงไปนะครับผม นี่ครับ รถไถผ้าหาสามหนึ่งศูนย์มารับงานสั่งครับ นี่ ติดหนทางครับนี่ นี่พอเราจกสะ ลูกน้อยไว้นะผมไว้ถ้าเก็บน้ำนะครับ นี่ระดับนี่ก็น่าจะเอาประมาณนี้ครับนี่ เพราะว่าไล่เบิ่งดินหลายๆหม่องนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณส่ำนี้แหละ ทีมันก็สิสูงทางพ้นนะครับคอยลงมาพี่ มาหาน้องสะนะครับเดี๋ยวอัปเดตหน้างานพื้นที่แปลงนี่ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะมาดันอยู่นี่หลายมืออยู่นะครับ เพราะว่าถ้าจะจ้างแมคโครเวียงดินหลายมันก็จะเบิดหลายครับชั่วโมง สองพัน ครับ อันนี้ก็เอาแมคโครมาเฮ็ดเฉพาะงานตรงที่รถไถมันเอาออกบ่ได้นะครับผมคือจัง เว้นขั้นไปจังซี่ครับ น้ำขอบน้ำมุมนะครับผม น้ำมุม อ่าหนทางนะครับผมจกเวียงออกนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวหาหม่องลงรถไถนะครับผม เดี๋ยวไปลงอยู่มุมนั่นแหละ โอ้เหยียบยังล่ะ ครับ ขุดไว้เลือกขนาดเลยครับเนี่ย <laughs> ลงไปได้บ่น้อน่าจะได้แล้วครับ แต่ว่าทางหลังนี่น่าจะติดผ่านเล็กน้อย เดี๋ยวใส่โฟวิวครับ ลงมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะดันทางนี้ออกไปก่อนนะครับ เอาละครับรถหาสามหนึ่งศูนย์เข้ามาเจองานสร้างละ เดี๋ยวผมเช็คอ่าน็อตผ่านผมแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันหลวม <laughs>